เป็นโอกาสที่ผมอยากจะ กลับขอความรู้จากท่านอาจารย์นะครับเมื่อมีประเด็นที่อาจารย์พูดถึงเรื่อง
ไม่ได้ยิน
ความเชื่อ ความรู้ ความจริง ความเชื่อมันคืออะไร และมันต่างจากสองส่วนนั้นยัง
คือเราเชื่อใช่ไหม แล้วเราเชื่อเลยว่าอันนี้จริงหรือไม่จริง ส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นเรื่องของความเชื่อนะครับ แล้วเราก็หาทางพิสูจน์ ที่ผมนึกชื่อไม่ออกนะมันชื่ออะไรที่มันแต่ง The People's History of USA อันนี้สำคัญมากเลย แบบตะวันตกคือความเชื่อนั้นจะเป็น objective แต่ไอ้เสือนี่มันบอก objective ที่มันเราเลือกแล้วอันนี้เราไม่พอใจเราก็ไม่เอามา เราต้องการพิสูจน์อันนี้แล้วก็เอาความเชื่ออันนี้มาพิสูจน์เหมือนอย่างที่พิริยะไกรเลือกพยายามเอานี่มาพิสูจน์ว่า จารึกนี่ของปลอม เนี่ยทั้งหมดความเชื่อเราก็เอาสิ่งที่ คนเขายอมรับว่าเป็นความจริงมาเสนอ อะไรที่ขัดกับเราเราไม่เอามาหรือเอามาแล้วให้น้ำหนักน้อย ตอนนั้นเอง นี่ปัญหา แล้วความเชื่อนั้น มันสำคัญขนาดไหน นี่เราไม่รู้เลยนะครับเนี่ย8 โมงเช้า6 โมงเย็นเนี่ยประเทศไทยรวมเนื้อชาติไทยเนี่ย เพลงชาติตะโกตอแหลทั้งหมดเลย ประเทศไทยรวมเนื้อชาติเชื้อไทยได้ไงครับผมนี่ชาติเชื้อเจ๊ก แล้วสี่จังหวัดภาคใต้เขาชาติเชื้อมาลายู นี่โกหกหมดเลยครับช่วยชาติไทย เป็นประชารัฐตอนนี้ก็ไม่เป็นประชารัฐแล้ว เห็นไหมเห็นไหมแต่คนไม่วิเคราะห์เลยนะ ถ้อยคำต่างๆเรารับแล้วมันก็ล้างสมองเราเราก็เชื่อเลย แล้วนอกจากนั้นทำกฎหมายอีก เนี่ยมาตรา112นะ หมิ่นพระบรมเดชานุภาพเลยเนี่ยผมโดนคดีนี้มาตั้งแต่112ทั้งนั้น โดนมากี่คดีตั้งแต่227นะคดีแรกจน ทีปัจจุบันเพิ่งเลิกไปเมื่อปีกลายนี่เอง เลิกมา2 ปี 2560
อาจารย์ถามว่าความเชื่อความจริง และความรู้มันต่างกันยังไงฮะ
ความเชื่อเนี่ย เราเชื่อมั่น มันเป็นความรู้ เชื่อไม่แน่นอนยังไม่เป็นความรู้ เชื่อแน่เป็นความรู้
ชิบหายเลยอย่างเงี้ยนะ
และพอความรู้ปั๊บเนี่ยเป็นเราถือว่าความรู้ของเราเป็นความจริง
อ๋อสำหรับเรา
อันนี้สำคัญมากนะฮะศาสนาพุทธบอกเป็นอัตวาทุปาทาน ยึดเอามาเชื่อ
ความจริงที่อยู่นอกเหนือความเชื่อมีไหม
มันอิงอาศัยซึ่งกันและกันครับ ความจริงมันอาศัยซึ่งกันและกัน และความเชื่อนี่ เราเชื่อว่าจริงไม่จริง ถ้าคุณเป็นคริสตศาสนิกชน คุณต้องเชื่อ ว่าโลกนี้พระเจ้าสร้างมา และคุณต้องเชื่อว่าพระเยซูเป็นบุตรของพระเจ้า ถ้าคุณเป็นคาทอลิกคุณนอกจากเชื่อพระเยซูเป็นพระเจ้าแล้วคุณต้องเชื่อด้วย พระมารดาพระเยซูเนี่ยเป็นผู้หญิงพรหมจรรย์ เป็นผู้หญิงพรหมจรรย์ซึ่งขึ้นสวรรค์ทั้งพระวรากายเมื่อวันที่15 สิงหาคม นั่นเป็นความเชื่อ และความเชื่ออันนี้ทางศาสนาคริสตังถือเป็นความจริง และถ้าคุณไม่เชื่อตามนี้คุณเป็นคริสตศาสนิกชนไม่ได้คาทอลิกไม่ได้ แต่ศาสนาพุทธบอกว่าความเชื่อและความแล้วแต่คุณจะเห็นประโยชน์ ถ้าเชื่อแล้วเป็นประโยชน์ก็ควรเชื่อ เชื่อแล้วไม่เป็นประโยชน์ก็ไม่ต้องควรเชื่อ นี่ศาสนาพุทธอยู่นี่ เชื่อเป็นประโยชน์ไหม ศาสนาพุทธสอนว่าแม้คุณไม่นับถือพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็เป็นไปได้ ถ้าคุณนับถือพระพุทธธรรมพระสงฆ์แล้วเชื่อนี้ช่วยคุณเข้าหาความจริงก็มีประโยชน์ แต่คุณอาจจะหาความจริงโดยไม่เข้าหาพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็ได้ เห็นไหมยังมันแตกต่างกันนะฮะ คือความเชื่อบางอย่างเนี่ยบังคับให้ต้องเชื่อ ส่วนศาสนาพุทธเนี่ยไม่บังคับให้เชื่อคุณเลือกเอา เลือกจะเชื่อ ถ้าคุณเชื่อแล้วเป็นประโยชน์ ก็เชื่อประโยชน์ทางไหนทางพุทธบอกว่าประโยชน์ในการลดความเห็นแก่ตัว และเมื่อและประโยชน์นั้นมันจะเอื้ออาทรให้คุณเข้าใจจริงๆ เข้าใจแหละเข้าใจพระไตรลักษณ์ ว่าตัวความทุกข์เนี่ย ถึงทุกข์ขนาดไหนมันก็ไม่ยั่งยืนมันเป็นอนิจจังมันเปลี่ยนไปตลอดเวลา คุณไปขืนมันไม่ได้เนี่ย นี่ผม86 87แล้วขืนไม่ได้แล้ว อีก2 วันลงหีบแล้วจะถอยไปไม่ได้แล้ว นี่เป็นความจริง แต่หลายพวกเขาเชื่อเลยว่าไม่จำเป็น สมเด็จป๋าวัดโพนะครับเป็นสังฆราชเนี่ย ตอนนั้นพระชนท่านน้อยกว่าผมอีก เลขา หลวงเตี่ยโอ้โหเอาพราหมณ์มาเอามาจะไม่ให้ป๋าตายเพราะป๋าอยู่เขามีประโยชน์มาก แต่อ่านดิ สมเด็จศักดิ์สิทธิ์วัดโพ นี่เล่าความจริงเลย ทำพระเครื่องโอยเสกคาถานี่พุทธนะนี่พุทธนะสังฆราชเองเลยนะ เพราะ ความเชื่อในศาสนาพุทธเองมันเจือจางไปแล้ว และยิ่งเวลานี้ศาสนาพุทธในเมืองไทยเนี่ยคนเชื่อน้อยมาก คนไปดูสิครับวัดแขกถนนสีลมเนี่ยแต่ก่อนมันทำเพื่อแขกเท่านั้นนะ
<chuckles>
พระมหาอุมาเทวี
มีคนไทยเพียบ
คนไปหมดเลย เนี่ยวัดที่สุพรรณบุรีนะครับสร้างรูปชูชกใหญ่เลยให้นับถือชูชก เนี่ยธรรมกายเป็นตัวอย่างเลย คุณนับถือธรรมกายไม่นับถือพุทธนะครับนับถือธรรมกายนับถือทุนนิยมบริโภคนิยม เห็นไหม พอจับพอมันเขวแล้วเนี่ยมันไปเลย และตัวความเชื่อสำคัญมากครับ เพราะคนส่วนใหญ่ไม่สนใจว่าความเชื่อนั้นเป็นความจริงไม่จริง และความเชื่อนั้นเป็นตัวความรู้หรือไม่ เพราะหลายคนเชื่อความรู้นี่คืออะไรครับ นี่ตอนนี้ที่เรียน MBA เลยเพราะความรู้มันมาหากินได้ แต่ความ รู้ที่แท้จริงไม่ว่าตะวันออกตะวันตก ความรู้ที่แท้จริงนั้น มันต้องไปพ้น สิ่งที่เป็นความเชื่อในทางอามิส เนี่ยพระพินทรนาถากูลพูดดีมากเลยนะ ชาวประมงเนี่ยพอเห็นปลาเนี่ย คิดตัวนี้ขายได้เท่าไหร่ แต่กวีมาเห็นปลาแล้วจะรู้เลยโอ้นี่ ปลานี่เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ น่าเคารพธรรมชาติขนาดไหน ถ้าว่ายอยู่ในน้ำจะงามขนาดไหน เห็นไหมมันมองคนละเนี่ย นี่สำคัญเลย และพินทรนาถากูลเป็นคนร่วมสมัยคนหนึ่งที่สำคัญมากที่เตือนเรานะครับ เพราะตะวันตกถือว่าความรู้ทั้งหมดเนี่ย คุณหาได้เฉพาะในเมือง เพราะคำว่า civilization เนี่ยชัดเลยนะ ภาษาละติน civi civi มันแปล city เมือง คนที่จะมี อารยธรรมได้ต้องอยู่เมืองครับ เพราะฉะนั้นพระเจ้า ออกัสตัสยกย่องมันเป็นจักรพรรดิสำคัญที่สุดเลยนะครับ เห็นไหมเราลืมไปแล้วนะ เดือนสิงหาคมเนี่ยเดือนของท่านเลยออกัสตัส แล้วพ่อเลี้ยงท่านท่านเอามาตั้งชื่อแล้วนะ July มาจากจูเลียสซีซ่า
อืม
ออกัสนี่ออกัสตัสเนี่ยเราเอาเขามาโดยไม่รู้ตัวเลยนะ
อืม
เดือนนี้เดือนอะไร December ใช่ไหม เดือน12ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ตามปฏิทินจูเลียนเนี่ยมันเดือน10นะ เพราะอีก2 เดือนยัดเข้าไปไง เนี่ย October นี่มันเดือน8ของเรากลายเป็นเดือน10อย่าง October มันเป็นแปลว่า8ใช่ไหม November แปลว่า9เป็น11ใช่ไหมเพราะท่านยัดมาอีก2 เดือน แล้วท่านคงปฏิทินทั้งหมดนะครับ ปฏิทินที่เราใช้ทุกวันนี้มันปฏิทิน Julian calendar นี่เราลืมไปไง เรารับมาโดยไม่รู้ตัวเลย เพราะแต่ก่อน เราไม่รับนี่ครับเรานับเดือนทางจันทรคติ เดี๋ยวจันทรคติไม่มีความหมายแล้ว วันพระวันโกนเฉพาะพวกพระท่านเองแต่ก่อนเป็นหัวใจของเราเลยจันทรคติ เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยสัมพันธ์กับพระจันทร์มากกว่าพระอาทิตย์ แต่ตอนนี้เราไปเชื่อฝรั่งพระอาทิตย์สำคัญกว่าไปแล้ว เสร็จเลยไหม
ผมอาจารย์คือผมยังไม่ยังคาใจอยู่เลย
ก็ค้าไปสิว่ามันเลย
คือถ้าอาจารย์พูดแบบนี้เนี่ยสมมติว่าคุณจะเป็นคาทอลิกได้คุณต้องเชื่ออย่างนั้นอย่างนั้น แปลว่าความจริงที่อยู่เหนือความเชื่อก็มหาศาลเลยเยอะแยะหมดเลยความจริงที่อยู่เหนือความเชื่อแบบเนี้ยแปลว่ามนุษย์เราเข้าถึงความจริงไม่ได้ เพราะมันเราเข้าถึงได้แต่ความเชื่อ ความจริงเราเข้าถึงไม่ได้เลย ถ้าจะเข้าถึงความจริงของศาสนาพุทธมันก็เป็นความจริงส่วนที่ลดความทุกข์ที่ดับความทุกข์เท่านั้นเองแต่มันไม่ใช่ความจริงที่เป็นสากลนะ
ก็แล้วแต่จะตีฝีปากกัน และความจริงที่เป็นสากลมีประโยชน์อะไร ถามที่
อ้าว มันไม่ สมมติอย่างนี้ความจริงที่เป็นสากลยกตัวอย่าง เรารู้ว่าโลกกลม แล้วเรารู้ว่าโลกเนี่ยอยู่ในระบบสุริยะจักรวาลแล้วเรารู้ว่าระบบสุริยะจักรวาลเนี่ยมันเป็นพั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 นล้านระบบในกาแล็กซี่นี้แล้วทั้งจักรวาลที่มนุษย์สามารถส่องกล้องไปดูได้เนี่ยมันมีหลาย พันล้านกาแล็กซี่ นี่ก็เป็นความจริงเป็นความจริง ที่มันอยู่นอกเหนือความเชื่อ
ไม่ใช่แล้วไม่มีประโยชน์อะไรกับคุณ คุณไป บอกเจ๊กขายก๋วยเตี๋ยวจะชามได้ไหม
มีประโยชน์อะไร
ไม่ใช่
มันก็ทำให้เรารู้ว่าเราอยู่ที่ไหนของจักรวาลน่ะ
แล้วถ้าคุณเชื่อว่าโลกแบนแล้วมันเสียหายตรงไหน
เราก็รู้ว่าเราหลอกตัวเองอ่ะ
ไม่ใช่คุณเชื่อโลกแบนเพราะว่า คุณไม่เชื่อว่าโลกกลมเนี่ยมันต่างกันตรงไหนถามดิ นี่เรื่องเขาเล่านะ รัชกาลที่สี่ฝรั่งมาถามสมเด็จพุทธาจารย์โตสมเด็จโต
ต้องแยกพูดต้องแยกพูด
ว่าอะไรเป็นศูนย์กลางของโลก ท่านเรียกฝรั่งมาเลย แต่ไม่เท้าชี้ที่วัดระฆังนี่ศูนย์กลางของโลก ฝรั่งบอกเล่าพระคุณเจ้าอ้าวเป็นบอกโลกกลมเนี่ยมันกลมเท่านั้นมันเป็นศูนย์กลางอยู่นั่นทั้งนั้น นะ คือนี่ตีฝีปากแบบสมเด็จโตเลย ผมอยากจะถามว่าเชื้อจักรวาลมีมากมายมันมีประโยชน์อะไรกับใคร มันมีประโยชน์กับนักดาราศาสตร์เท่านั้นเอง เนี่ยตอนนี้ส่งสปุตนิกไป มีประโยชน์ใคร และไอ้เงินพวกนั้นเนี่ย เอามาทำยาสมุนไพรจะช่วยคนมากขนาดไหน ไอเซนเฮาซึ่งเป็นแม่ทัพ5 ดาวเลย ทีหลังมาเป็นประธานาธิบดีบอกเลยว่าเงินทั้งหมดที่ใช้ไปในการสร้างอาวุธยุทโธปกรณ์นั้นนะมันเป็น อธินาทาน แย่งเงินที่ควรจะช่วยคนยากคนจน การศึกษานี่ นะครับคุณต้องตัดสินว่าอะไรเป็น priority แต่ priority ของรัฐก็คือว่าสร้างกองทัพให้เข้มแข็ง และกองทัพไทยไปสู้ใครครับ ตั้งรัชกาลที่5มากองทัพไทยสู้ใครกองทัพไทยมีอย่างเดียวคือฆ่าคนไทย รัชกาลที่5กบฏ3หน กบฏ แรกที่เรียกว่ากบฏผีบุญภาคอีสาน กบฏที่2กบฏเมืองแพร่เงี้ยวเมืองแพร่ ทางพายัพกบฏที่3ปัตตานี พอมีอาวุธแล้วก็ใช้เท่านั้นเอง เนี่ยกองทัพสู้ใครครับฆ่า คนไทยรัชกาลที่5จนถึงบัดนี้6 ตุลาเนี่ยใครฆ่าใครครับ เพราะนักศึกษาธรรมศาสตร์มันเป็นโยนฆ่าแม่มันเลย มีประโยชน์อะไรครับ
อาจารย์แล้วอาจารย์ไม่พูดถึงรศ112นะครับ
อะไรนะ
รศ 112ก็สู้กองทัพ
รศ112
นั่นแหละ
ที่ฝรั่ง
ถ้ายิงเรือ ไม่ผิดนะเสียทั้งประเทศเลย นี่ยิงผิดนะครับเสียลาวไปทั้งประเทศ แล้วมาคุมฝรั่งเศสคุมตราดกับจันทบุรีไว้10 ปี ขอตราดจันทบุรีคือมันเอาพัตตะบองเสียมราชไปทั้งหมด ที่รอบสองดีของไหน เราลืมไปนะครับมีฝรั่งคนเสนอไม่ให้สู้ แล้วฝั่งฝรั่งคนนี้เนี่ยคนไทยลืมไปแล้ว เนี่ยทีหลังก็ไปเป็นปลัดกระทรวงคนแรกกระทรวงศึกษาของอังกฤษเลย โรเบิร์ต อะไรนะ ไม่ชื่อไม่ออกเนี่ยคนสำคัญเลย คนนี้เป็นนักเรียน วินเชสเตอร์ที่เขาถือว่ามีค่ายิ่งกว่าอีตัน First Class Honor Oxford และคนไทยสมัยก่อนต้องชมนะ คนไทยเป็นเล็กๆเราก็จะหาคนเป็นเลิศมา กรมนเรศท่านเป็นราชทูตท่านเอาไอ้นี่ โรเบิร์ต มาเมืองไทยรัชกาลที่5ขอเป็นพระอาจารย์พระบรมองค์แรกเลย แล้วมันภาษาไทยมันคล่องเลยภาษาละตินอังกฤษมันบอกอย่าไปรบกับมันเลยฝรั่งสู้มันไม่ได้ ในหลวงไม่เชื่อเพราะไปเชื่อที่ปรึกษา จึงให้เป็นเจ้าพระยาอภัย ราชา
โรลันยักมิน
เราอย่างจักเหม็นชื่อแต่ไม่เบลเยียมเล็กนิดเดียวเรายังไม่กลัวฝรั่งเศสก็มันอยู่ในยุโรป แล้วพระเจ้าเบลเยียมเป็นอาพระนางวิกตอเรีย เทียบไม่ได้ไม่เราต้องรักษาอธิปไตย แล้วไอ้นั่นอีกแม่ทัพเรือนี่พญาชลยุทธก็ คนเดนมาร์ก เฮ้ยเราสู้กับมันนะเนี่ยสร้างป้อมพระจุลมาเลยนะ เรือรบเข้ามา ยิงผิดครับเสียลาวทั้งทันทีเลย เพราะว่าถ้ายิงถูกเสียทั้งประเทศเลย เนี่ยไม่เคยพูดเลยรัชกาลที่5ทำอะไรไม่บ้าง เคยอ่านสือผมเนี่ยเสด็จพ่อร5ลอกคราบเสด็จพ่อร5เลย เห็นไหม
หนูจะทำอะไร
อ๋อถามสองประเด็นค่ะเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าจริงๆแล้วความเชื่อความรู้แล้วก็ความจริงเนี่ยมันร่วมกันอยู่เนอะแล้วแต่ละคนก็มีความเชื่อชุดหนึ่งมาเป็นความรู้ของตัวเองแล้วมาเป็นความจริงของตัวเองค่ะ อันคำถามแรกก็คือแล้วเวลาที่เราเลือกที่จะเชื่ออะไรเนี่ยเรามีหลักการเลือกอะไรเหมือนอาจารย์บอกมาบอกว่ามันเลือกจากว่าความเชื่อนั้นมีประโยชน์กับตัวเราเองไหมแล้วมันเข้าถึงอะไรบางอย่างที่เป็นเชิงที่เขาเชื่อไหมอันที่หนึ่งเนาะคำถามที่หนึ่งคำถามที่สองก็คือว่าแล้วมันมีความจริงไหนที่มันเป็นความจริงร่วมระหว่างคนคนนี้กับคนคนนี้ มันมีไหม
เนี่ยฟังนะ
ค่ะ
ผมจะถามคุณนะ ความเชื่อเนี่ยพวกเราสมัยก่อนเนี่ย เราเชื่อพ่อแม่ปู่ย่าตายายใช่เปล่า ใช่ไหม สมัยก่อนนี่นะ แล้วถ้าความเชื่อสูงไปกว่านี้เราเชื่อพระใช่เปล่า สมัยก่อนนี่นะ
เราเชื่อเขานะสมัยก่อนอ่ะไม่ใช่เราค่ะค่ะ
ใช่ไม่ใช่ แล้วความรู้สมัยใหม่เริ่มรัชกาลที่5เนี่ย เราเชื่อโรงเรียนใช่ไหม ตั้งโรงเรียนสวนกุหลาบขึ้นมาเดี๋ยวนี้ยังเป็นเบอร์หนึ่งของเมืองไทยอยู่นะสวนกุหลาบเทพศิรินทร์ใช่ไหม พวกฝรั่งก็มาตั้งโรงเรียนอัสสัมชัญโรงเรียนคริสเตียนใช่ไหม แล้วฝรั่งนี่ต้องการจะสอนให้เราเชื่อแบบคริสต์นะ แต่เขาล้มเหลว โรงเรียนคริสเตียนโรงเรียนอัสสัมชัญไม่มีใครถือคริสต์ แต่ทุกอย่างเอาความรู้จากฝรั่งมาหมด แล้วฝรั่งก็ครอบ อย่างถ้าคุณเรียนอัสสัมชัญนะครับ ถึงสมัยผมเนี่ยเขาสอนเลย พระเจ้าสร้างโลกมาหลาย 6,000 ปีก่อนพระเยซูสมภพ เรื่อยเราเรียนมาจนกระทั่งปฏิวัติใหญ่ พระเจ้าหลุยส์ที่14เราไม่รู้เรื่องเราไม่รู้ประวัติศาสตร์ไทยเลย เราก็ภูมิใจมากเราเรียนรู้แบบฝรั่ง อาจารย์ป่วยเองนะยอมรับเลยว่าไม่รู้เรื่อง ความยุติธรรมในสังคมจะไปอยู่เมืองอังกฤษแล้ว เพราะอาจารย์บอกมึงเรียนตามฝรั่งแบบกูนี่ยอดที่สุดแล้ว อีกใดหนึ่งความรู้ของเราเนี่ยเราถูกล้างสมองมา โดยระบบการศึกษา แต่ก่อนนี่เราเชื่อพ่อแม่ปู่ย่าตายาย แต่ก่อนลงสมัยนี้โรงเรียนมันสอนเลยยายมึงนี่โง่ กินหมากอยู่กับบ้านในบัดซบที่สุด กินข้าวด้วยมือจอมพลปบอกกินข้าวด้วยมือมันบัดซบที่สุด นุ่งโจงกระเบนเป็นเขมรถูกเราถูก รัฐะและสถาบันต่างๆล้างสมองให้เราเชื่อเดี๋ยวนี้เราถูก CP มันล้างสมอง7-Eleven มันล้างสมองเราไม่รู้ตัวเลย เพราะฉะนั้นความรู้เนี่ยจะต้องรู้ ถามว่าความเชื่อเราถูกใครล้างสมองบ้างใครบ้างไม่โดนล้างสมอง แล้วใครรู้ตัวไหมว่าเราโดนล้างสมองขนาดไหนอย่างไร นี่เป็นอันแรกเลย เมื่อเรารู้ว่าถูกล้างสมองแล้วเราถึงจะตั้งกระแสหลักได้ ใครบ้าง กล้าปฏิเสธระบบการศึกษา ไอเวนอิลิชบอกเลยนะครับแต่ก่อนเนี่ยสมัยก่อนในยุโรปเนี่ยเขาบังคับคนไปวัดอาทิตย์ละหน เดี๋ยวนี้เราปล่อยให้ลูกเราไปวัดอาทิตย์ละ5 หน แล้ว5 หนมันล้างสมองลูกคุณทั้งนั้น ให้นับถือรัฐตอนนี้ให้นับถือทุนนิยมบริโภคนิยม เห็นไหม เนี่ยมันไอเวนอิลิชเขียนเลย ที่หมอสารแปลมาแพทย์เทพเจ้ากาลีระบบการแพทย์ทั้งหมดมันเลวร้ายยังไงบ้าง อาจารย์ประเวศเป็นนายแพทย์จำนวนน้อยนะที่เห็นว่าระบบการแพทย์มันเลว เมื่ออาจารย์ปัญญา นันทะจะสร้างโรงพยาบาลยิ่งใหญ่อาจารย์ประเวศไปห้าม ท่านไม่เชื่อ ก็โทษท่านไม่ได้ท่านเป็นคนพัทลุง แล้วท่านถือโรงพยาบาลแบบฝรั่งมันดีท่านบอกนี่พระท่านจะได้อยู่ห้องพิเศษยิบหายเงินเนี่ย แต่ท่านคนที่เชื่อท่านน่ะอาจารย์ประเวศเนี่ยเพื่อนท่านเนี่ยอะไรเชื่ออะไรนะ เนี่ยเอามาทำเป็นมูลนิธิเลย ไม่เขาจะสร้างโรงพยาบาลอาจารย์บอกโรงพยาบาลมันเลวร้าย มันช่วยบรรษัทยาจำนวนน้อยมันคุมทั้งหมดเลย อาจารย์ประเวศเป็นหมอจำนวนน้อยที่ตีประเด็นนี้แตก จำนวนน้อยนะครับที่จะตีประเด็นแตก ถึงบางคนตีประเด็นแตกก็ไม่กล้าออกนอกประเด็น
อันนี้อาจารย์มองแบบโลกสวยครับ แต่ว่าถ้าแบบผู้มีอำนาจอาจารย์ ซึ่งเขาไม่ฟังคนข้างล่างเลย ซึ่ง
มันก็ไม่ฟังอยู่แล้ว เราก็ต้องสร้างกระแส เห็นไหมกระแสที่สร้างกันแล้วแต่ที่ ถ้าคุณต้องการอยู่ในระบบ ก็ทำแบบพรรคความหวังใหม่ นั่นอยู่ในระบบเข้าไปสู้กันในระบบ แต่พวกเราไม่ต้องการสู้นะเราสร้างนอกระบบ ให้คนคิดให้เป็นถ้าคนคิดเป็นมาก มีความกล้าหาญมาก ทีหลังพวกครูบาอาจารย์มันต้องเปลี่ยน ตอนนี้เราไปเชื่อครูบาอาจารย์มันดีกว่านิสิตนักศึกษา ต่อไปครูบาอาจารย์จะต้องเคารพนิสิตนักศึกษา เมื่อเราเป็นกัลยาณมิตรซึ่งกันและกันแล้วเนี่ย ทุกอย่างมันจะเปลี่ยน พระต้องเรียนจากโยมโยมต้องเรียนจากพระทั้งหมดมันเข้าหากันมันเปลี่ยนพุทธเรียนจากคริสต์คริสต์เรียนจากมุสลิมเราเรียนจากกันและกันได้หมดไม่ถือใครดีกว่าใครเป็นกัลยาณมิตรซึ่งกันและกันตักเตือนซึ่งกันและกันและทั้งหมดหันหน้าเข้าหาตัวทุกขสัตว์ ถ้าเรารู้ว่าเราเป็นชนชั้นกลางต้องไปหาคนชั้นล่าง และคำตอบคนข้างบนเขาไม่ได้แก้คุณเราแก้จากข้างล่างขึ้นไปข้างบน และการแก้นั้นคุณต้องใช้หลัก พรหมวิหารสี่แก้ ต้องมีความเมตตามีกรุณามุทิตาอุเบกขานี่คือปัญหาพื้นฐานศาสนาพุทธสอนมาตลอดเลย
ประเด็นที่ท่านอาจารย์พูดถึงเรื่องการ
ครึ่งชั่วโมง
การที่เราจะ ตรวจสอบ คือพูดถึงวิธีการของฝรั่งนะครับว่าเราพยายามหาหลักฐาน หาเอกสารที่ท่านอาจารย์พูดถึง เมื่อกี้ อาจารย์เจตก็ถามแล้วล่ะก็คือประเด็นว่า ขณะนี้เนี่ย เวลาเราหาความรู้เนี่ยเราจะหาข้างนอกเยอะ เรารีวิวฝรั่งนี่ยิ่งพูดถึงการทบทวนวรรณกรรมอะไรเงี้ยเยอะนะครับ แต่คำถามก็คือว่าไอ้การพยายามออกไปข้างนอกเยอะๆแบบเนี้ย มันจะมีหลักอีกหลักหนึ่งที่สำคัญมากคือการกลับเข้ามาศึกษาข้างใน ประเด็นที่ฟังเมื่อสักครู่ก็คือว่าเวลาเราพูดถึงความจริงระหว่างการวิ่งไปหาข้างนอก หาหลักฐานใช้ตรรกะ ใช้เหตุผล กับการวิ่งกลับเข้ามาข้างใน อันไหนมันเป็นจุดที่เราควรจะให้ความสำคัญในกระบวนการเรียนรู้ คือทิศทางฝรั่งเนี่ยหาความจริงมันวิ่งข้างนอก แต่สิ่งที่ท่านอาจารย์พูดถึงเมื่อสักครู่คือใบไม้กำมือเดียวเนี่ย มันวิ่งเข้าหาข้างใน
นี่คำถามที่ดีมากเลยนะ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าถึงสอนเรื่อง ไตรสิกขา ศีลเนี่ยมันเป็นเรื่องความยุติธรรมในสังคมนะ นี่ถ้าคุณเอาหัวสมองตัดสินอย่างเดียวเนี่ย คุณไม่เข้าข้างตัวเอง ถึงต้องมีจิตสิกขาไง บ่มเพาะว่าเราเห็นแก่ตัวน้อยเท่าไหร่เราจะตัวศีลเราจะชัดมากเท่านั้น ถ้าจิตสิกขาไม่ชัด ศีลและสิกขามันเป็นศีลพัตปรามาส เราบอก พระ227ดีกับมึงศีล10ศีล10นี่อันนี้อันตรายมากเลย เพราะศีลมันหัวใจมันแปลความเป็นปกติ และความเป็นปกติในตัวคุณและสังคมมันอยู่ที่ ตัวจิตสิกขาคุณลดความเห็นแก่ตัวมากเท่าไหร่ศีลมันจะชัดมากเท่านั้น และความเป็นปกติมันชัดมากเท่าไหร่ปัญญามันเกิด ปัญญาคือมันเห็นอะไรเป็นของจริงแท้อะไรเป็นของปลอม ประเด็นนี้เป็นประเด็นหลัก เพราะส่วนมากเราถือของปลอมเป็นของจริง เห็นไหมเนี่ยเราเชื่อเราเนี่ย ในสุรักษ์เนี่ยเป็นของจริงในสุรักษ์เนี่ยของปลอม มันมีประโยชน์เท่าที่มีประโยชน์ เท่าที่มันหลอกขายหนังสือให้คุณได้ แต่ไปยึดว่านี่เป็นงานนี่เป็นอมตะของปลอมเลย เพราะปีหน้าปีนี้ผมตายแล้วอย่างมากอีก10 ปีคนก็ไม่อ่านหนังสือผมแล้ว เนี่ยคือเราก็ยอมรับว่ามันอะไร อะไรเป็นจริงอะไรมันแท้